นี่คือวิธีสมัครการีน่าครับ
แน่ๆก่อนเนี่ยเขาจะเอาลง YouTube เขาต้องเอาลงอย่างก่อน
ลงเสียงว้าเสียงมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทีนี้ ภาพมัน ไม่คู่กับ
EOR 71852
ตัวเองทำเสียงแบบนี้ได้ไหม
โอ้โหแน่สมัครคนเร็วอ่ะ
เฮียวตัวเองทำเสียงแบบนี้ได้ไหม
มาอยู่ห้องนี้หมาจานเพื่อจะของเธอ
ตัวเองทำเสียงแบบนี้ไหมช็อตอัพอะไรเงี้ย
ช้างอัพมานะ
ทำได้เราทำได้
เดี๋ยว นั่นๆเปิดกระงงอย่าง
เฮ้ยแน็ก
แน่ตอน
พูดดิแน็กพูดแน็กพูด
แน่ๆเปิดกระงงอย่างตอน
นี่คือเรื่องนอนนะ
ที่ตัวไปนะวะ
Shut up
แน่ๆตอนที่ตัวไปไหนเขาจะถามว่าครีมแล้วแน่เนี่ยเขาถามมีเหรอ ครีมแล้วแน่ติ๊กว่า EOA ถามไหม OA แต่
โอ้ยเอ
เว็บน้อยจับชื่อ EOA พิษ OA พิษ OA เป็นตีน
เอ็มจะต้องตาย
ครับนี่คือฮอนครับ เดี๋ยวไป ดูอย่างอื่นแป๊บครับท่อนเทียว
ไม่ได้เพียงแค่มันดีแค่มันดี
ทำ
ครับคุณแน็กผมจะมาเล่นละ
ทำเลย
คนไม่ไหวแน็กขยับไปหน่อยละ
อ๋อ ก็จะอันไปพี่ท้ายได้ยัง
ครับผมจะมา ใส่รหัสอย่างเคร่งเครียด น่าจะมา ซื้อฮีโร่นะครับ
ขอมือหน่อย เอวบอลหน่อย พูดภาษาไทยนะ
ไอ้ย่าใส่หน้ากากอยู่ด้วย
อ๋อขยับหน่อย อ๋อขยับมันหน่อยไอ้เชี่ย
มูนอยู่ไหนวะแน็ก
ฮะ
มูนควีนอยู่ไหนบ่ะ อยากใช้คาซิโอเนี่ย
ก็กี่บาท
90
เขาซื้อตัวอะไรอ่ะ
มูนควีน นี่เราจะมาเล่นแล้วนะครับ
แบบคนนะ สู้กับคน
โยนี่ภาคอะไร
จีมัด
ภาค3เดินได้ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ทำไมโยตอนโยว่าเดินได้
มันเป็นคลิปเลย
นี่คือคนนะ
เดี๋ยวตัดต่อนะครับ มาแล้วครับ ว่าคุณทอยจะเป็นตัวอะไรดู
มูลบางเลย
คุณทอยจะเป็นตัวอะไรนะครับ
ไปเพิ่มไปเพิ่ม
มูบล็อก บล็อก บล็อกครับ
ที่จะลง YouTube กันนี่
เล่นให้โหดๆ เล่นให้โหดๆนะครับ
นี่ถ้าเขาอ๋อถ่ายคลิปนะเขาสามารถลง YouTube ได้อะ ถ่ายไกลกันบ่ะ แล้วมึงก็บังกู
อยู่ใกล้ ก็บอกแล้วแค่จะบัง เชี่ยคอยแล้วมันจะเห็น
ขึ้นไปได้
ตอนนี้มันเล่นไม่ได้มดน่ะ
ขึ้นไปได้
เอาใหม่สิ
นี่คือตัวมูนครับ
มันเล่นมดไม่ได้
มาพี่ห้องอ่ะ
หลังสิบาท
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับ
นับไปได้หลังนี่
กล้องมันหล่น
อ๋อ ก็ต้องกดอันนั้นก่อน
โอ้ฝั่งมันมีเดโวด้วยอะ
ฟิน ไหนครับเดว
นะ
นี่ครับ
โอเค
ไอเดว โอ้ยนี่ลอกเหี้ยอะไร ตายหรือเปล่า
ตุ๊กแก
อ๋อ
แน่ๆเราได้คลิปมันต้องอู้กันดีๆนะ
อ๋อนี่ไม่ยัง ไซโฟ
นี่แบบเจสันไม่ใช่เหรอวะ
รอให้มันมา แถวๆตรงนี้ก่อนเผื่อมันอาจจะมีพุ่งมา
อะไรล่ะฝั่งมันมีอิโรเนีย โคนอสแลลี่ เดโวไพโรแมนเซอร์ฝั่งผมมีฟินบีทวูดแล้วก็ตัวที่ผมรู้จักหนึ่งตัวแล้วก็มูนควีนแล้วก็เอโมวาเดนแล้วก็ไนท์ฮาวครับ
เฮ้ยห้ามกดห้ามกดไม่พุ่งนะ
เอาของมือหน่อยครับ
มดกดมด
ฝั่งมันเทพมาก ขยับนะ ขยับมาก็ได้วะ
คุณตองคุณทอยหนึ่งจะเนี่ย
เฮ้ยทำไมให้อัพบวกวะทำไมไม่เอาทางนี้นี่
มันนี่มันคืออะไร
เรายังจะวิ่ง
ให้มันหมุนน้ำแตกไปวะ ดูดิคุณมูน
มองไม่เห็นเลยว่ามด
เดินไปไหน
กูเลยนะ
น้องมองไม่เห็นน่ะ
เขาออกของกันดูครับ ออกของเงิน 100
นี่ค่ะน้อง
ไอตัวนี้มันเน้นอินไง
กว่า
เราก็เลยต้องออกอินนะ
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยลูมัสสไปเดอร์แมน
จบมันเหรอ
เฮ้ยถ่ายผมบ้างก็ดีนะครับ
เฮ้
โอ้โอ้ รอก่อน
ของเองถ่ายก็ได้ดิ ทำไมมา3ตัวเลยวะ
งั้นถ้าเกิดแบบ
อ๋อสายเดียวครับลืมดูขอโทษด้วย ให้ถามอย่างนะ หาตัวมาแล้ว
ไม่นี่
ฉันจะออกไปแตะ
เจ้าหญิง
เฮ้ย ว่าโดนว่าเด่นทนละ
ครับนี่คือมันค้างอยู่
อ้าวฟังผม
ถึงปุ๊บตายครับ หายไป1ตัวครับ
ฝั่งทอยมีวาเดนด้วย
โคนอสฆ่าวาเดนครับ
คนน้อยมันลาดอ่ะ มันถึงได้ไง
ใช่ครับ
และเป็นตากล้องครับผมไม่ได้เป็นตากล้องนะ
จะไม่ชัดนิดหน่อยครับ
ฝั่งมันโหดว่ะ
เชี่ยตัวอะไรยิงวะ
นี่น้อง
ไพโลแมนเชอร์ ไพโลแมนเซอร์หรือเปล่าวะ
เหรอ
นี่น้อง
น้องเป็นซุปเปอร์แมนแบบนี้เหรอ
นี่น้อง
ดึงกูแน่เลย
เมื่อกี้น้องมองไม่เห็น
วิว่าละ
ไม่เป็น
โดนเยอะจังเลยวะ
เดโวได้วาเดนครับวาเดนทำไมมันบังวะ
ซุปเปอร์แมนไหม
วาเดนมันเป็นตัวอินเหมือนกันนี่วะ มันไม่ใช่ตัว
กากวาเดนกาก้
เล่นไม่ได
เฮ้ยห้ามไปด่าเพื่อน จะไปด่าเขาคนนี้ครับ
หาเล่นไม่ได้
แจกหาทำไม
เป็นตากล้องเป็นไปแน็กอย่าปาก
เป็นตากล้องครับ
เหี้ยโดน อะไรวาเดนช่วยกู
ตายตายตายคุณถอยได้ จบลงนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่
โดนโคนอสครับโหดมากครับมันรัด ใช่ท่า เขากำลังจะเดินมา
เอ็มกระโดดตึกตาย
เดี๋ยวเราเอา skill ต้องฆ่าเดโวก่อนเลยครับมันเป็นตัวดึงอ่ะ
เห็นหน้าผมนี่เห็นหน้าผมปะ
ใส่
อ๋อแสบตา ผมก็ไม่หรอกครับแต่มีแฟนสวยอะ
อะไรได้เป็นแฟนสวย
คุณทอยหันหน้ามาดิ
ใช่คุณ
เดี๋ยวเอาแค่สองตัวนี้ไปฆ่ามัน
ถึงตัวแล้ว เราลบทิ้งแล้ว13
คลิปตีเข้าเป็นเส้น
มีตัวสีดาวไหม
หนึ่งตัว
นะ
เนี่ยสีดาว
ไม่อิน อ้าวตายอีกแล้วเดี๋ยวออกแม่งเลย
คุณทอยได้ตายอีกแล้วครับเมื่อกี้เผลอไปดูขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวออกแม่งเลยว่ะ เขาเวล4กันแล้วเนี่ยเราเวลนี้อยู่อะ
เดี๋ยวเท่าไหร่คุณทอยเวล2คุณไปดู โอ้ยเต็มตา ไอ้คือทีมของคุณทอย
เดี๋ยวกูออกเลยล่ะกูทนไม่ไหวกูออกจริงนะแน็ก
300กว่า นี่มันคือท่าอะไรกันเนี่ย
ดูยังอึด
ดูคลิปนี้
ระวังเดโว
แน็กดูยังมหาอึดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มหาเยอะ
โอ้
เลือด 5,000
เสียเปรียบอะ
ไอ้ชาย4,000พี่จะต่อสู้กับพวกมัน
ผมจะเล่นจริงอะนะ
ย่า
อ่ะองค์ทอยจะเล่นจริงขอดูเดโวอยู่ไหนเด
นี่น้องคนนี้ เดิน
โวเป็นไงครับ ไม่เห็นเดโวดูนี่ไงเดโว เดินไปกับแรลลี่ครับ
เดโวป้างนี่ไพโล
ดู
สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ทำเป็นว่ายังช่วยเลย พอพลังทำลายหลอกศัตรู เราสู้เพื่อความยุติ
ให้เอ็มเล่น
เอ็มไม่ใช่เป็น
เอ็มจะเล่นแท็บเล็ตไง
อาชีพแรกเนี่ย
ก้อนนี้ก็ดีนะเก็บไว้ที่จริงเรามีเยอะเราเผลอไปขาย
อุ้ย
เราจะเล่นเป็นน้อง
น้องเล่นคนเดียว
โอ้ยออกแล้วนะครับ
ออกทำไมคุณทอยกากมาก
ใช่ผมกากตาย